ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ คุณผู้ชมมันมีแนวคิดว่าการที่จะแจกจ่ายวัคซีนเนี่ยท้องถิ่นทำเองไหม หรือว่าตัวของส่วนกลางส่งไปให้กับท้องถิ่น และนำไปแจกจ่ายฉีดให้กับประชาชนจุดไหนเป็นจุดที่ทำให้คนไทยได้ประโยชน์มากที่สุดติดตามจากรายงานครับ
หลังเทศบาลนครนนทบุรีประกาศทุ่มงบกว่า สองร้อยหกสิบ ล้าน จัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ประชาชนในพื้นที่ เหมือนเป็นแรงกระตุ้นให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่ง เปิดคลังสำรวจเงินคงเหลือ เตรียมจัดซื้อวัคซีนให้ประชาชนในพื้นที่เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครปากเกร็ด ขอนแก่น หาดใหญ่ แม่ฮ่องสอน ไปจนถึงเทศบาลนครรังสิต เช่นเดียวกับว่าที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ชัชชาติสิทธิพันธ์ โพสต์เฟซบุ๊กว่ากรุงเทพมหานคร มีประมาณการรายได้กว่า แปดหมื่น ล้าน ประชากรกว่า แปด ล้านคน ถ้าฉีดวัคซีนให้ทุกคน จะต้องใช้งบสูงถึง แปดพัน ล้านบาท ซึ่งกทมมีเงินสะสมเพียงพอที่จะแบกรับภาระแทนคนกรุงเทพทั้งหมด ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล แสดงความเห็นต่างว่าการจัดหาวัคซีนควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องจัดหาวัคซีนฟรีให้กับประชาชนทุกคนทั่วประเทศ ก่อนที่นายชัชชาติจะตอบรับแนวคิดนี้ ด้วยเหตุผลว่าถ้ารัฐบาลหาวัคซีนได้เร็วอย่างมีประสิทธิภาพและกระจายอย่างทั่วถึง ก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดของคนไทยทุกคน ที่สำคัญจะไม่กระทบงบประมาณของแต่ละท้องถิ่น อีกแนวคิดจากนายนพดลรองหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทย ที่เสนอให้รัฐบาลและท้องถิ่น ร่วมกันออกค่าใช้จ่ายในการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ส่วนนายเทพไทยเสนพงศ์สสพรรคประชาธิปัตย์เสนอให้รัฐบาลออกหลักเกณฑ์การให้ท้องถิ่นจัดซื้อวัคซีนให้ชัดเจน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของท้องถิ่นที่งบประมาณน้อย อีกทั้งเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้นำท้องถิ่นนำประเด็นการจัดหาวัคซีนไปใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ แม้จะมีหลากหลายแนวคิด แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือประชาชน ที่ยังคงรอคอยความหวังว่าจะได้วัคซีนโควิด สิบเก้า ในเร็ววัน
ต้องขอบคุณทางเทศบาลแล้วก็ทางหน่วยงานที่ เอ่อ เห็นเล็งเห็นความสำคัญของของวัคซีนนะคะที่จะแจกจ่ายกับประชาชนทุกๆคนนะคะ
ตอนนี้คือทำได้แค่นี้ เนาะแต่ถ้ามีวัคซีนก็โอก็โอเคนะ คิดว่าทุกคนก็ก็อยากฉีด
ถ้าเกิดว่าเทศบาลเอามาเทศบาลกล้ารับประกันเราก็กล้าฉีดค่ะ
อยากให้มาเร็วๆอยากให้ช่วยเร็วๆอ่ะถ้าถ้ามาแล้ววัคซีนมาเร็วมันจะได้ดีขึ้นอ่ะ ตอนนี้แย่มากเลย ไม่มีอะไรเลยเพราะไม่มีคนเลย
ไม่ว่าใครจะเป็นผู้จัดซื้อ ขอเพียงแค่เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ และกระจายได้อย่างทั่วถึง เพื่อคนไทยทุกคนจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ เศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียนอีกครั้ง นิติรัตน์บัวจันทร์เอาให้ชัด รายงาน
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Youtube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ